จะนั่งจะนอนได้หมดเลยนะครับ นี้สบายสบาย อย่าปีนอยู่บนต้นไม้ยกเว้นจากศาลพระภูมิแล้วกันนะครับ อยู่ อยู่ที่ไหนก็ได้ที่เราสบายใจ อยู่ในห้อง อ่า จริงๆ อันนี้ที่เราอยู่นี่นะครับ แหงนขึ้นไปข้างบนนี่คือ Amazing Thailand เลยนะครับ ทีมที่มาจากกรุงเทพเกิดมาครั้งแรกในชีวิตอายุ สามสิบแปด ปี บางคนอายุใกล้จะ หกสิบ ปีแล้ว บักเคยหันนะครับผลไม้ชนิดนี้ใครรู้จักบ้าง เนี่ย ตังปื้เป็นสีแดงเนาะข้างบนสีเขียว แอปเปิลเมือง แอปเปิลสตาร์แอปเปิลน้ำนม คนกรุงเทพนี่แบบ Amazing มาก มาโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองเกิดมาบอกเคยหันอ่ะนะครับ เพื่อแบบเป็นการเสียเวลา วันนี้เรามาหาลุงปองนะครับ เดี๋ยวจะให้ลุงปองช่วยเล่านะว่า
ปองคือสมาชิก
ไก่ ป้อปองก็ได้อาลุงก็ได้นะครับ ใครจะฮ้องอ้ายก็แบบผิดกฎหมายนะครับ แต่เจ้าเขาก็เจอเนาะ ว่าไก่อินทรีเนี่ยเป็นอย่างใดพ่องนะครับ เลี้ยงมายากง่ายแค่ไหนแล้วทำไมต้องฮ้องมันว่าไก่อินทรีนะครับเนาะเดี๋ยวจะให้ป้อปองเล่าเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะปาไปดูว่า เปิ้ลเลี้ยงอย่างใดพ่องนะครับ จะปาเข้าไปตังในใครกลัวไก่พ่อง อ่า อารมณ์เหมือนเด็กต่างชาตินานาชาติโอ้ นะฮะ ไม่เป็นไร เข้าใจว่าอยู่ในเมืองกัน วันนี้เนี่ยเราได้มาเรียนรู้นอก นอกสถานที่นะครับ ก่อนที่เราจะไปจัดตั้งกลุ่มกันเนี่ยลองมาฟัง ลุงลุงป้าป้อเขานะครับ เราไปไหนมาอย่างใดนะครับอ่ะเรียนเชิญนะครับอ่ะพอมาตั้งนี้ได้นะครับ
ตื่นตัวง่วงนอนอยู่ดีๆตื่นตัว เอาเลย request
เหมือนคนเฒ่าแล้วอ่ะทำอย่างนี้นะ เจออี ไปเรียงความเรื่องแม่
แต่ว่ามันเป็น
สเต